จะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าเราไม่รีไฟแนนซ์บ้านเลย เราผ่อนตลอดอายุสัญญาพี่แต้วจะพาไปพิสูจน์กันค่ะ ปกตินะคะ cycle หรือว่าวงจรของดอกเบี้ยมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ดอกเบี้ยบ้านนะคะ ปีที่ หนึ่ง ปีที่ สอง ปีที่ สาม ดอกเบี้ยมันจะถูกนะคะ ถ้าในกรณีที่เรามีอายุสัญญา สาม ปี ปีที่ สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆค่ะ มันจะเป็นดอกเบี้ยลอยตัว ดังนั้นไอ้หมุดหมายตรงเนี้ยนะคะ แปลว่าถ้ามันสิ้นสัญญา สาม ปีแรกเนี่ย เราก็จะทำการ รีไฟแนนซ์บ้าน ทีนี้บางคนนะคะสัญญาแรกอาจจะเป็น ห้า ปีก็ได้ บางคนก็อาจจะเป็น เจ็ด ปีก็ได้ ต้องอ่านสัญญาดีๆนะคะอ่าตัวอย่างที่พี่แต้วยกมา สมมุติว่าปีที่ หนึ่ง ดอกเบี้ย สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปีที่ สอง ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่ สาม ดอกเบี้ย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่ สี่ มันจะเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ นะคะ เอ็ม อาร์ อาร์ ก็คือดอกเบี้ยลอยตัวแล้วนะคะอ่า เอ็ม อาร์ อาร์ ลบสอง ปีที่ ห้า ก็ลบสองค่ะ แต่ว่าปีที่ หก เนี่ยแหละ มันก็จะขึ้นไปอีก เอ็ม อาร์ อาร์ ลบหนึ่ง ไปเรื่อยๆ ตลอดอายุสัญญาอ่าสมมติว่าเรากู้ สอง ล้านบาทนะคะ เราอายุเอ่อสามสิบ ปี เราจะมีระยะผ่อน สี่สิบ ปีนะคะ ดังนั้นเเงินงวดมันมันจะแปรผันไปตามอายุเรานะคะ สมมติว่าเราอายุแค่ สามสิบ ปี มีระยะเวลาการผ่อน สี่สิบ ปี ผ่อนเดือนนี้ หกพันห้าร้อย ค่ะ ปีที่ สอง เจ็ดพันห้าร้อย ปีที่ สาม เจ็ดพันเก้าร้อย เงินงวดเราจะขอจากธนาคารได้เลยนะคะน้อง หรือเราจะคำนวณจากแอปนี้ปึ้งก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าปีที่ สี่ เก้าพันสองร้อย มันจะขึ้นเป็น step up เรื่อยๆค่ะ ปีที่ ห้า และปีที่ หก ขึ้นมาเป็นตั้ง หมื่นหนึ่งพัน ความจำเป็นก็คือว่าใช้โอกาสตรงนี้ค่ะ เราจะต้องกลับไปสู่ สาม ปีแรกเสมอ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถผ่อนสบายต้องลดต้นได้เยอะขึ้น เนี่ยเป็นเหตุผลที่เราจะต้อง refinance ทุกๆ ครบอายุสัญญาไม่ว่าจะ สาม ปีหรือ ห้า ปีค่ะ ใครสงสัยแล้วถึงเวลาที่จะ refinance แล้วนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาพี่แต้วได้เลย หรือว่าจะคลิกหน้าโปรไฟล์ค่ะ มันจะมีลิงก์ของ refinn อยู่นะคะ น้องเข้าไปได้เลยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการ refinance บ้านน้องสามารถกดหน้าโปรไฟล์พี่แต้วนะคะ กด refinance บ้านค่ะ ก็จะเจอหน้าของ refinn แบบนี้ ให้น้องคลิกเข้าไปตรง refinance บ้านนะคะ แล้วก็กรอกยอดหนี้แบบนี้นะคะ คือยอดหนี้ในอดีตและยอดหนี้ในปัจจุบันว่าเท่าไหร่คงเหลือเท่าไหร่ผ่อนต่อเดือน หลังจากเลยอายุ สาม ปีมาแล้วเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอายุคงเหลือที่จะผ่อนเท่าไหร่นะคะรายได้เท่าไหร่ ปัจจุบันอยู่ธนาคารอะไร ให้กรอกเข้าไปให้ครบถ้วนนะคะ ระบบเขาจะประมวลผลมาเสนอดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่ให้เรา เขาก็จะเสนอมามีหลายธนาคารมากเลยนะคะ ซึ่งถ้าเราสนใจยังไงนะคะ สามารถสมัครเข้าไปได้เลย มันสมัครฟรีค่ะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อเข้ามา ซึ่งเขาก็จะเสนออันดับที่ หนึ่ง อันดับที่ สอง อันดับที่ สาม แบบนี้นะคะ ถ้าเราสนใจยังไงสมัครเข้าไปได้เลยนะคะ